เนี่ยเปอะเป็นเหมือนแบบเจ้าหญิงของป๊าเลยใช่ไหมอะไรอย่างงี้ ทุกคนป๊าชอบเปิดดูคลิปหนูมาก ตอนเช้าตื่นมาคือหนูจะได้ยินเสียงแบบเสียงเพลง BNK ทุกเพลงอะ Theater ก็เปิดนะทุกคนร้องได้ด้วยเลิศปะตอนที่หนูส่งใบสมัครอะหนูไม่คิดว่าหนูจะติดเซ็มด้วยซ้ำแต่ถามว่าหนูหวังคามิเซเว่นไหมหนูหวังอยู่แล้วใครๆก็หวัง
好き好きで好き好き好きで好き好き好きจะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ リポーตกิリフレ
ทุกคนมาดูไลฟ์ฉันในวันที่ฉันหน้าสด คือขอบคุณทุกคนก่อนละกันที่แบบว่าโหวตให้ขนาดนี้เอาจริงหนูพูดจากใจจริงๆเลยว่าตอนที่หนูส่งใบสมัครอะหนูไม่คิดว่าหนูจะติดเซ็มด้วยซ้ำจริงๆอันนี้จากใจเลยแล้วก็หนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ว่าการที่หนูเขียนคามิเซเว่นลงไปมันคือการที่ให้ทุกคนแบบเหมือนมีแรงในการช่วยโหวตให้มันมาถึงแบบให้ได้สูงที่สุดอะไรเงี้ยแต่ถามว่าหนูหวังคามิเซเว่นไหมหนูหวังอยู่แล้วใครๆก็หวังนั่นแหละแต่ว่าหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีคนรักเยอะขนาดที่จะแบบโหวตให้หนูถึงคามิเซเว่นได้อะแต่หนูก็เขียนคามิเซเว่นไปแล้วตอนประกาศอันแรกใช่ไหมก็ติดอันดับ5มาผลด่วนแล้วหนูก็แบบตกใจมาก <laughs> เพราะว่าคือหนูสั่นตั้งแต่ตอนแบบว่าเลขเซมบัสึขึ้นมาคือหนูแบบเมื่อไหร่จะไปย่าไปย่าไปย่าแล้วก็แบบไม่ไปย่าสักทีหนูก็เฮ้ยมันต้องไปย่าได้แล้วนะแต่มันก็ไม่ไปย่าสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็รอบ2ก็ยังอันดับ5อยู่ก็แบบเอาจริงมันดีใจมากๆเลยนะทุกคนหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมาแบบถึงจุดๆนี้ได้แบบจริงๆนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่พูดบนเวทีก็คือเอาจริงตอนช่วงหลังๆคือหนูกดดันแบบค่อนข้างกดดันมากๆเพราะว่าพูดได้ไหมพูดได้แหละวันที่แบบมันเริ่มแบบว่าใกล้เข้ามาทุกทีอะหนูก็เจอ member BNK member ก็จะมาพูดเชียร์หนูอะไรเงี้ยพอยิ่งมันมีคนพูดอะคือหนูไม่ได้บอกว่าทุกคนที่เชียร์หนูผิดนะแต่พอยิ่งมีคนพูดมันก็ยิ่งแบบกดดันไม่ได้กดดันว่าตัวเองจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพูดยังไงให้มันเข้าใจไม่ได้กดดันตัวเองไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องได้ให้สูงที่สุดนะแต่ว่าพอยิ่งมีคนพูดมันก็รู้สึกกดดันตัวเองไปดูอย่างไม่มีเหตุผล <laughs> ทุกคนนึกภาพแบบวัน run through คือ BNK ทุกคนเดินมาหาหนูแล้วก็BNK ทุกคนถ้าเจอหน้าหนูก็คือจะพูดคำเดียวกันทุกคนหนูไม่ได้บอกว่าคนที่พูดกับหนูแบบนี้ผิดนะทุกคนหนูเอามาใส่ใจเยอะเกินไปเอง <laughs> ภาพในวันนั้นมันก็เลยออกมาแบบนั้นด้วยแหละหนูไม่เคยร้องไห้ฟูมฟายแบบนั้นให้คนอื่นให้ทุกคนเห็นเลยแล้วแบบมีคนบอกว่าหนูร้องไห้สวยมากทุกคนหนูร้องไห้น่าเกลียดมากอะหน้าหนูมันมู่แบบ หนูไม่ชอบตัวเองร้องไห้เลย เพราะว่าตัวเองตอนร้องไห้มันน่าเกลียดมากนั่นแหละ มันก็เลยแบบพอถึงจุดที่ไม่ไหวแล้วจริง ๆ มันก็เลยแบบพอมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันก็ยิ่งแบบที่หนูตัวสั่นอะเออหนูกดดันด้วยร้องไห้ด้วยแต่หนูหนาวมากๆอ่ะพูดถึงแฟนคลับบ้างแล้วกัน ตอนที่ลงปีเนี้ยหนูไม่มีภาพตัวเองที่ติดคามิเซเว่นหรือติดมาถึงเลขเดียวเลย ตอนที่หนูลงสมัครนะหนูอาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจประมาณนึงด้วยแหละ แต่ว่าเออมันก็เลยคิดแบบนี้มั้งแต่ว่าทุกคนทำให้มันมาไกลแบบมากๆ มาก ๆ จริง ๆ แบบว่ามัน unexpected สุดๆอะทุกคน แล้วหนูก็เกรงใจทุกคนมาก ๆ เพราะว่าหนูก็เห็นทุกคนแบบว่าอดข้าวไหมนะ คือจำนวนเงินมันเยอะมากจนหนูรู้สึกแบบเฮ้ยคนคนหนึ่งมันต้องมาโหวตให้เพื่อให้ความฝันอีกคนคนหนึ่งเป็นจริงด้วยเงินจำนวนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันเกรงใจนะทุกคนหนูไม่กล้า ไม่อยากให้ทุกคนโหวตเยอะแล้วแบบอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยมีงาน thank you event ทุกมันก็มีคนที่แบบวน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 มาหาหนูหนูก็แบบเออพอแล้วโหวตให้มันก็เยอะแล้วไม่ต้องมาแบบหาแล้วก็ได้แล้วแบบช่วงท้ายๆบัตรเออราคาบัตรมันก็ขึ้นแล้วทุกคนก็ยังวนมาแล้วหนูก็แบบ พอแล้วเปลืองตังค์ราคาบัตรขึ้นยังจะซื้ออีกเสียตังค์มาเยอะแล้ว พอแล้วอะไรอย่างงี้ ทุกคนความฝันหนูมันไกลมากหนูไม่เคยคิดเลยว่าหนูจะมีงาน GE แล้วหนูจะขึ้นไปถึงอันดับเลขเดียว อันนี้พูดจริงๆตั้งแต่เข้าวงมาแล้วคือหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะมีวันนี้นั่นแหละขอบคุณแล้วก็ขอบคุณบ้านเบสด้วยที่แบบทำงานหนักกันมาก ๆ จริง ๆ ขอบคุณป้าข้างบ้าน เอาจริง ๆ หนูรู้สึกว่าถ้าหนูไม่มีป้าข้างบ้านที่คอยมาเอ็นดูหนูหนูว่า หนูก็ไม่ได้อันดับที่สูงขนาดนี้หรอก ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนแบบเชื่อมั่นในตัวหนูมากๆ แล้วก็เอ็นดูหนูมากๆ จนแบบมาถึงจุดๆนี้ป้าวงม่วงด้วยแบบคือหนูก็อ่านมาเยอะอ่าน X มาเยอะ <laughs> อ่านทวิตมาเยอะแล้วแบบอย่างเมื่อวานอะ คือในแท็กหนูอะมีแต่คนแบบเปลี่ยนมาคามิหนูเยอะมากแล้วหนูแบบรู้สึกแบบโอ้โห ขอบคุณมากๆจริง ๆ แบบจริงๆแล้วหนูเห็นในแอปเลยว่ายอดคามิหนูแบบขึ้นมาแบบเยอะมากเลย ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ ต่อจากนี้ก็ฝากติดตามซิงเกิลที่ 16 ทั้ง 3 เพลงเลยนะทุกคนฝากติดตามด้วย เอาจริงหนูแบบหนูลุ้นกับหลาย ๆ คนมาก แบบพี่มายูพี่วีอย่างเงี้ย ตอนพี่วีหนูลุ้นกว่าตอนตัวเองมั้งทุกคน แต่ว่าก็ได้ไปเกาหลีด้วยกันกับวิวีแล้ว เออทุกคนแต่หนูขอแบบแก้ข่าวนิดนึงนะ ที่หนูพูดเกี่ยวกับป๊าป๊ากับแม่หนูอะหนูไม่ได้บอกว่าป๊ากับแม่หนูแบบไม่ได้ภูมิใจในตัวหนูนะ หมายถึงว่าหนูก็คิดไปเองแหละว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความ satisfied กับตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าป๊ากับคุณแม่ก็คือสนับสนุนหนูมาทุกอย่างตลอดจริง ๆ ไม่ว่าหนูจะอยากทำอะไรป๊ากับคุณแม่ก็ช่วยสนับสนุนทุกอย่างไม่เคยห้าม หมายถึงในสิ่งที่ดีนะทุกคน ตอนเด็กหนูอยากเรียนบัลเล่ต์คุณแม่ก็ ส่งให้ไปเรียนบัลเล่ต์ตอนเด็กหนูอยากเป็นดาราตั้งแต่เด็กใช่ไหมแม่หนูก็จะส่งหนูไป cast บ้างแบบถ้ามีคนรู้จักชวนอะไรเงี้ยแม่ก็ส่งไปประกวดเดินโมเดล แต่มันเป็นหนูเองแหละที่ไม่มีความกล้ามากพอที่จะแบบทำให้มันเต็มที่เพราะว่าตอนเด็กหนูเป็นเด็กขี้อายมากแบบมากๆแบบพูดเบาๆพูดในคอแล้วก็แบบไม่แสดงออกอะไรทั้งสิ้นอะต่อหน้าคนแบบแปลกหน้าคนที่ไม่รู้จักไม่สนิทอะไรเงี้ยหนูจะเรียบร้อยมากเอาจริงที่หนูไม่ satisfy myself คือหนูคืออาจจะแบบรู้สึกว่าอะอย่างตอนที่แม่หนูส่งหนูไปเรียนบัลเล่ต์อะหนูก็แบบไม่ได้สอบได้คะแนนดีขนาดนั้นอะจนหนูนอยตัวเองมากว่าแบบเออบัลเล่ต์มันคือสิ่งที่หนูฝัน อยากจะเต้นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย แต่แบบหนูก็ทำได้ไม่ดีหนูก็สอบได้คะแนนไม่ดีแล้วหนูก็นอยตัวเองมาก จนแบบม.3มั้งคือม.3คือถึงจุดที่หนูเรียนแล้วหนูไม่ happy มากๆแล้วคือ เรียนไปก็ทำได้ไม่ดีอะหนูก็เลยขอแม่ว่าแบบไม่อยากเรียนแล้ว เรียนไปก็แบบไม่ได้ดีอะแล้วแม่ก็แบบเออลองอีกแป๊บนึงไหมอะไรเงี้ย อีกสักเกรดนึงแล้วค่อยพอไหมแต่หนูก็แบบเออหนูปฏิเสธปากแข็งเลยว่าไม่เอาแล้วแบบสุขภาพจิตหนูไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยก็ขอแม่ว่าถ้าขึ้นม.4คือไม่เรียนแล้วเพราะว่าม.ปลายน่าจะเรียนหนักขึ้นอะไรเงี้ยแม่ก็โอเคป๊าอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่ป๊าจะแบบเงียบๆแต่ป๊าจะ feel แบบชอบอวดลูกสาวอะทุกคน <laughs> เขาก็ภูมิใจของเขาแหละเหมือนแบบเฮียหนูเคยไปดูหมอดู หมอดูเขาก็คุยกับเฮียตอนนั้น แล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยเปอะเป็นเหมือนแบบเจ้าหญิงของป๊าเลยใช่ไหมอะไรอย่างงี้ feel นั้น ทุกคนป๊าชอบเปิดดูคลิปหนูมากความที่อยู่บ้านตอนเช้าตื่นมาคือหนูจะได้ยินเสียงแบบเสียงเพลง BNK ทุกเพลงอะ theater ก็เปิดนะทุกคนร้องได้ด้วยเลิศปะส่วนเฮียก็เอาจริงเฮียแบบเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะ คือหนูอะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหนูมีอะไรหนูไม่ค่อยพูดกับที่บ้าน เมื่อก่อนคือไม่พูดกับใครเลย แต่ว่าตอนนี้ก็แบบมีพูดกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างงี้เฮียหรือทุกคนในบ้านก็จะแบบบอกว่ามีอะไรบอกคุณแม่ได้ มีอะไรบอกเฮียได้นะรู้ไหมบ้าบ้าแต่หนูก็จะไม่ค่อยบอกอยู่ดีอะหนูไม่อยากให้เขาคิดว่าเขาเลี้ยงหนูมาไม่ดีเลยทำให้หนูกลายเป็นคนแบบนี้ มีความคิดแบบนี้ เครียดกับอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งหนูก็เคยบอกแม่ไปอีกคนที่หนูต้องขอบคุณมากๆเลยคือพี่อีฟ คือพอประกาศไปเรื่อยๆใช่ไหม แถวหนูไม่เหลือใครแล้วเลยอาจจะเหลือพี่อีฟกับพี่เอิร์ธซึ่งพี่อีฟก็จะเป็นคนที่นั่งข้างหนูตลอด ก็พี่มายูก็จะอยู่ข้างหน้าหนู พี่อีฟก็จะแบบปลอบหนูตลอดเลย หนูรู้สึกว่า ตอนนั้นมันแตกสลายกันทุกคนแหละทุกคน แต่พี่อีฟก็ยังแบบปลอบหนูอะ emotional แล้วหนูก็ได้อยู่เพลงเดียวกับน้องแชมเป็นเพลงที่3แล้ว เพลงแรกก็ Sayonara Chrono เพลงที่2ก็ Make Noise เพลงที่3ก็เพลงนี้ดีใจมากวันนั้นหนูก็เดินไปหาแชมแชมแล้วก็บอกว่า นี่เราได้อยู่เพลงเดียวกันเพลงที่3แล้วอุ้ยเสียงสองเวอร์ ประมาณนี้เพราะที่ฉันต้องไปแล้วก่อนที่จะโดนแพนเค้กด่า
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.